ก็คือเมื่อเช้าพี่อยู่ยันเช้าอะน้องพี่พูดแค่นี้ พี่อยู่ยันเช้า โหฟอร์ซ่า ชั้นไหนวะ
I_has joined with 30 day subscription.
อุ๊ย ขอบคุณมิกครับ Subscribe นะฮะเดือนแรก love ๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ มันจะไม่ขยับตัวเลยจริงๆเหรอวะเฮียน่ะ กูตายไปเนี่ย ไม่รู้ว่ากูปีนมาละ ฮ่าไอสัตว์ ฮ่า เสียคู กูไม่รีบกูไม่รีบ โอ้ยผมยาว รำคาญ ชุบแล้ว ฮึบ โอ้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 แม่นเฮียอะไรมาวะนะสัส สรุปไม่ได้ตัดผมเหรอพี่ใช่ไม่ได้ตัดน้องพี่เขาดูมันผิด สรุปมันคือคิววันนี้น้อง แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็อยากไปตัดผมอยู่แล้ว ก็เลยแบบ โอเค โอ้ shit โอ้ shit เลยฉันนี่ อุ๊ยเบอร์ริว เมื่อกี้เหมือนกูเห็นแชทใช่ปะมึงขอมาใช่ปะว่าใครสักคนหนึ่ง กูตามไม่ฝาดนะ PUBG อะ PUBG เฮียอะไรแชท ซื้อยาคู ที่เจมไว้เมื่อคืนเออกูจำได้เอ้ย เป็นไง เปลี่ยนฟีดแล้วจี๊ดปะไอ้หนุ่ม โอเคที่6คนนั้น ตัวลาไปหนึ่ง หนึ่งสอง เฮ้ยไม่ดี โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรตัวซ้ายเหลือหนึ่งไอ้สัตว์
เขามาล่าบอสแมปอะดิพี่
กูฮิวแป๊บ
ติดกล่อง
ไปสะพานตัวหนึ่งนะระวังนะ
ได้ครับ
เหลือปลายสะพานเหลือปลายสะพาน ขวาใกล้นี่หรอ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ สอนแม่งได้เหี้ย
ได้พี่ผมตามอยู่
สอนแม่งดิสัตว์เดี๋ยวหน้ากูสุดท้าย ชุบกัน
กีนสวัสดีครับพี่กีน
น่ากูดังปะวะ
พี่กีนอย่าทำพี่กีน
โอ้ยซ้ำไอ้เฮียตี้มึงซ้ำพวกกูยับเลยไอ้สัตว์ ไปสะพานมาไปสะพานมาไปสะพานมาไปสะพานไปสะพาน
ข้างหน้าพี่
ต้นโน้นพี่โกดัง
เออไปจัดเลยวิ่งมานี่นี่นี่ เจ็บ ตายแล้วตัวไกลตายแล้วเอ้ยไม่ตายผู้ผิดเจ็บแล้ว
มีคอนตรงเนี้ยตัวหนึ่งเสื้อแดง
ปืน DBS
โอ้ยเฮียปืนโง่ไอ้เฮียดิ เฮ้ยไอ้เฮียสกูชาร์จกันกับจิ๊กซอว์เพื่อนนี่
เฮ้ยยังมีคนใกล้
ชาร์จละไอ้นี่นี่อ่ะไม่ในตึกเพื่อนในตึกชิวๆในตึกนี่เรามายิงจากบนเขาดีกว่าเพื่อน
ได้
เออ นี่มันอยู่นี่เลยดิติ๊กหนึ่งกูโล่งๆเลยเพื่อน3ตัวเนี่ย เห็นนะ สวยเพื่อนกูซ้ำไหม เดี๋ยวในตึกต้องโผล่มาในตึกโผล่มาแล้วตัดนี้เพื่อน ล้มไอ้นี่เข้าไปชาร์จตึกเฮียนี่
ได้
ไอ้ตึกเฮียนี่ล้ม
แม่อ่านไม่ได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้
พี่กินหลังเรามีนะ เอาเปิดความยาว มา มาฟ้านะพี่
หลังห้องน้ำตัวหนึ่งนะห้องน้ำขวามือ ห้องน้ำขวามือตัวหนึ่ง หลังห้องน้ำอ่ะเออ
ฮะ ฮะ อีเหี้ยกูหันทุกทางเลยสัตว์
มึงอยู่ตรงกลางไง
อีเหี้ย กลับมาซ้ายละ เจ็บมาก ล้มเหลือหน้าต่างซ้ายกู ชั้นสามชั้นสาม ชั้นสองได้ไหวเหี้ย ล้มสองแล้ว ล้มสามแล้ว ติ๊กหนึ่งล้ม
มาฟ้าขึ้นหลังคาพี่
สวยหมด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 
ตายพี่ตายตายตายบ้านเกิด
เหี้ยเนี่ยยัดแม่
ในโกดังในโกดังเสื้อน้ำเงินฝั่งซ้ายในโกดัง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
วิ่งไปด้านหน้าละเดี๋ยวพี่ยิง
เอ้ย
ไอ้เฟิร์สไอ้
ไอ้พับบังปืนกู
อ๋อเออดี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 กูดิ น็อกหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไฟมาข้างหน้า
ไปมันไปดักมันไปดัก
มาพี่ผมพร้อมแล้ว
อยู่สองตัวพี่
ปั๊มก็ได้แต่ละ
ห้าวิ
อีกตัวนึงอยู่รั้วพี่อีกตัวนึงอยู่รั้ว
ตาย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  ที่มันแตะจริงวะ
เฮ้ยไม่ใช่หน้ากูเพื่อนยัง
เฮ้ยคุณตี้เหรอ
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งหน้ากู
เอาแต่ละ
ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ หลัง
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากมาก
โอเค สวยเพื่อน
พี่ทำไม
เฮ้ยเดินใกล้ สวย ปืนสมองให้ ยิงให้ลูกหนึ่ง
เฮ้ยมาแล้วตาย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 
สวยน็อกสองแล้ว
ยิง
ใกล้กูอีกตัวหนึ่ง บอส จบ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 ชุบได้ชุบได้
อยู่ชั้นสองบ้านฟ้า
ไอ้ต้นไม้นี่ล้มยังอ่ะ
ล้มแล้วล้มแล้ว
ต้นไม้ล้มแล้วพี่
ต้นไม้ล้มแล้วพี่ต้นไม้ล้มแล้ว
โดดลงโดดลงสองคนสอง
ทำไปหนึ่งแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งในบ้านนี้
เฮ้ยทางซ้ายยิงกู
เปิดสมองให้เพื่อน save อยู่ปะ save อยู่นะอยู่เดี๋ยว
ไม่ safe เลยกูไม่ safe เลยนั่นไง
พี่เปิ้ลระวังบ้านนกฮูก
ปั๊มเสร็จปั๊มเสร็จบวก
โอเค
ผู้ชี้ขวามาแล้ว
บ้าน
ตัวหายแล้วตัวหายแล้วตัวหายอยู่ไหนอยู่ไหนตัวหายอยู่ไหน
แล้วพวกน้อง
ตัวท้ายน่าจะอยู่ในนกฮูกอีกตัวหนึ่งนะพี่อันนี้ไม่ชัวร์นะ เฮ้ยบ้านนี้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 
ในนก
โดดชั้นหนึ่งฝั่งนู้น
ตายหมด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 
พี่คันข้างหลังขับรถชนเรานี่เราเอาไงเราปาดเลยไหม
เอาประกันดีกว่าเรียกประกันดีกว่าอย่า
กรีนรถไหล พี่ไม่ได้ยิน
เฮ้ยรถมามีคนมามีคนมามีคนมา ขึ้นไปได้ปะ เราต้องไม่ลงอ่ะเราต้องไม่ลงอ่ะเออสวย
เอาพวก เอาตัวเต็งเอาตัวเต็ง
ลงไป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 
หลังรถ
เยี่ยมครับ
ที่เดียวกันพี่ที่เดียวกันที่เดียวกัน
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
ที่เดียวกันคือ
ใช่ป่าวะ
ไม่มันมีสาม
อ๋อ ลองรถ
ลงไอ้หลุมไปลงหลุมไปลงหลุมไป
บล็อกต่อ
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
ตรงนั้นอ่ะ
กูไม่ไหวกูเดินใส่แม่งเลย เฮ้ยมันเจ็บ
โดนนะพี่โดนนะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เรียบร้อย
เพื่อนมันอยู่นี้ปะ
เออเพื่อนอยู่ในบ้านหน้ากู หมด เหลือในเมืองเหลือในเมือง เฮ้ย เฮ้ย
มันเร็วไปว่ะพี่เปิดว่า มันเดินชัดมันเดินยา
เออ ไอ้ดีมีข้ามถนนดิดี เจ็บดิกลางถนน
เจ็บ
เจ็บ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  มันยังไม่
รอมาดิ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ไหน
กูเจอละได้ตรงนี้ปะใช่ป่าวะใช่ ตายแล้วดิ เหลือสกรูเพื่อน ช็อตเนี้ยน่าชุดไปละ
ที่บ้านมันเลย
ใช่เหรอ
มันอยู่
เฮ้ยนี่อยู่ที่กูเพื่อนที่กูเลยมึงอยู่นี่ ระวังนะดิมันยิงมึงอยู่
ผมจอดได้แล้ว
เจ็บเฮียไอ้เฮียเรียบร้อยเลย ดิซ้ำมาหน่อยเดี๋ยวจะช็อตนิดหนึ่งอ่ะ
ที่มันของคนครบแล้ว
ทำได้ทำได้
สวยเพื่อน ฮาวจัด
ก็ได้ของครบแล้วครับ
อ๋อมันมีอีกตัวหนึ่งยิงกูจากบ้านด้วย
เฮ้ย ขึ้นมาดิ
มันยิงสองคนมั้งจะไปเอาของบ้านหรือ
ไอ้บัสมึงไม่เราห้ามเก็บของเพื่อนห้ามเก็บของไม่ได้ถ้าเก็บเราตาย
จะไปเลย
เดี๋ยวเจาะยางมันก่อนตอนนี้ ไอ้มึงมีปืนคอปะเนี่ยไอ้ บัส
มีพี่มี
เจาะยางดิข้างหน้าเนี่ยรถร้อยน่ะขวามือ
ขวามือใช่ไหมพี่ได้ได้
เนี่ยคันนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่นี่
เอาอีกไม่พอเอาอีกเอาให้หมดสี่ยาง จบแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
รูดกูซะ
แค่นั้นไม่เป็นไรถือว่าจบ สวนแม่งเลย
ไม่มันตายหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยไม่ต้องเยอะไม่ต้องแย้ไอ้สะสวนแม่งไอ้เหี้ย
ไม่มีเวลาตั้งนานไม่ยอมไอ้นี่พวกโง่
เออ หิวแป๊บ
ค่อนข้างฟูนะพี่
แต่กำลังไปหา
แบบคูณหกสามอันน่ะวางเรียงแบบว่าประชดเฟิร์สอะ
เอา
พี่กินมีแนะนำอะไรคนเล่นดูคลิปเลยน้องคลิปพี่เลยไปเลยน้อง จริงๆคลิปหา
กูดูแล้วครับ
setting มีประโยชน์สัตว์
ยิงไม่โดนอยู่ดีครับ
<laughs> ไอ้เฮียมันตารางฝึกอะไรนะไอ้เฮียมันหนักอยู่อะไอ้เฮียฝึก แนวทางการคุมแนวตั้งให้อยู่ก็ยิง training ไม่ใส่ของแต่งไงน้องหา setting ที่เหมาะกับตัวเองแล้วก็ยิงปืนไม่ต้องใส่ของแต่งอย่ายิงเวลายิง training อย่ายิงให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองแบบเฮียแม่นชิบหายอย่างนั้นนะถ้าฝึกอย่างนั้นเนี่ยก็คือเข้าไปห้องจริงยิงไม่โดน ต้องแบบปรับของแต่งให้มันยิงยากๆหน่อย ประมาณนั้นครับ ข้อมือไม่ได้ตึงๆหน่อย เฮ้ยบ้านในเฟิร์สแม่งสวยจัดเลยว่ะเฮีย พวกกูกำลังไปน้อง
ใช่พี่แต่ว่าไมเก้าไอ้ตรงติ๊กสามเฟิร์สมันบวกกันอยู่
โอ้น่าสนใจซาวกูดเดี๋ยวครับไปเดินตามเองเลย
เราแก้อาการขี้